ซ้ายขวาซ้ายขวาเปิดซ้ายขวาดู ไหมได้ไหม เออติดอยู่ เอามามามา เดี๋ยวจะไปลองเทสดูว่าสายไหม หักตูดไปนู่นเลย ไปด้วย ลองเทสก่อนไม่รู้ว่าสายไหม <coughs> ตะพองตะพอง ตะพองไปด้วย เดี๋ยวให้ เทสเกียร์หน่อย เป็นไง
คันเร่งมันแข็ง
ฮะ
คันเร่งมันแข็ง
คันเร่งแข็งว่ะ เกียร์สี่ต้องค่อยๆใส่ มันถึงจะเงียบ เกียร์เหมือนในเดก้าไหม
ไม่เหมือน
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนหรอ
เกียร์นี่มันเกียร์ฮีโน่
หืม
ก็เกียร์เหมือนเกียร์ฮีโน่ไง
ก็
ถอยก็มานี่ไง
อันนี้หนึ่งไปหน้า
ครับ
ลองซัดดูด้วยสี่เลนเนี่ย
ซัดทำไม
ก็วิ่งเร็วๆไงมันจะสั่นไหมสายไหม
ไม่สาย
ฮะ
เปลี่ยนใหม่แล้วมันไม่สายหรอก
นั่นแหละ สายไหม
ไม่สาย นิ่ง
นิ่งไหม
ปล่อยพวงมาลัยไป
เสียงอะไรโอ้เสียงเหยียบไอ้นั่นป่ะ
อ้าวล็อกเกียร์แล้ว
ล็อกเกียร์ล็อกเกียร์ ไม่สายแล้วโอเค ขับนิ่งแล้วตอนนี้ หมดไป 2,000 กว่า คันชัก 2,000 เฮ้ยคันชัก 1,500 <coughs> ลูกหมาก คันทรงซ้ายขวา300กว่าบาท นิ่งละทีนี้ ขับอีกยาว รอบนี้มีที่อัดจาระบีอยู่ไอ้ที่ติดมากับรถของญี่ปุ่นมันไม่มีที่อัดจาระบีนะครับมันเลย ทำให้ ไอ้ลูกหมากมันสึกนะครับ นี่กลับตรงนี้ เบรกดึงไหม
ไม่ดึง
ฮะ
ไม่ดึงครับ
มีรถไหมหลัง อันนี้ ฝีมือ ระดับ เทพ
เด็กใหม่หัดครับ
<laughs> มือใหม่เหรอ
มือใหม่
เย้ขับรถดำมากี่ปีแล้ว <coughs> ฮะตั้งแต่พี่ทำคลิปอ่ะ <coughs> ฮะ
มือใหม่ มือใหม่
ตั้งแต่ทีมงานลูกหมูอ่ะใช่ไหม ตอนนั้นอ่ะ แรกๆเลยเนาะ ที่พี่ถ่ายคลิปเนาะ เสียแจ็คอ่ะ เคยไปดูคลิปเก่าตัวเองไหม
ดูเอาเห็นผมแชร์
ฮะ
ผมแชร์อยู่
คลิปเก่าตัวเองอ่ะสมัยวิ่งกับลูกหมูอยู่บ้านอะไรนะ ฮะ
บ้านนาเกา
บ้านอะไรตรงนั้นอ่ะ ใช่ไหม การสูงต่ำก็จะหาตั้งเอาเองนะ ชอบแบบไหน
ตั้งไม่เป็นหรอ
อ้าว พอดียังอ่ะ ฮะ
ดีแล้ว
พอดีแล้วอ่ะ มืดป่าวะ อันนี้จะออกไปเลยไหมหรือจะล้างรถก่อน
ล้างตรงไหนหรอ
มันมีหยอดเหรียญอยู่นางรองไง ฮะ
ตรงไหนเนาะ
เดี๋ยวพาไปถ้าจะล้างอ่ะ รถสกปรกมากเลย
ให้ผมมาทำความสะอาดหรือเปล่า
อืมใช่ จ้างมาล้างรถ <laughs> สรุปนิ่งแล้วใช่ไหม
นิ่งแล้วปล่อยมืออีกธรรมดา
เออแจ๋วเลย เมื่อวานขับไปช่วยวิ่งดินนี่โอ้สายเงื้อเงื้อตึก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 เลย ขับสบายไหม
สบายเร่งมันแข็ง
คันเร่งแข็งยังไม่ชินเนาะ
นะ
<coughs> ขับแต่ปั๊มสายเนาะ มาขับไปคอมมันเร็วแปลกไหม ฮะ
แต่อยู่ รอบมันต่างกัน
เดี๋ยวก็ชิน เอาเจอกันชุมพวงครับเดี๋ยว พาเสกแจ็คไปล้างรถก่อน เอาเดี๋ยวเอาของขึ้นรถก่อนเนาะ
ครับ
อย่าไปหามีเมียแถวชุมพวงเนี่ย มาเอาของมา เช็คไฟก่อน โอเคไฟเลี้ยวพร้อม เดินทางกลางคืนด้วยเดี๋ยวผมตามไปทีหลัง โอเค ชัดอยู่ สิ่งสำคัญเลยพัดลม ไปพร้อมลุย โอ้ยัง ไปล้างรถก่อนสนิทไหมเนี่ย นี่ จริงออกสองได้ไหมเนาะ นี่ก็ออกสองใช่ไหม เดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวขับ คอมมันเร็วเดี๋ยวติดใจ ไม่ไปขับปั๊มสายอีกไง <laughs> ใส่เกียร์นิ่มว่ะ นี่ โอ้เกะเสร็จยังเนี่ย ช่างน้อยโอเคประมาณนี้เจอกันใหม่ครับ